มี Start-Up อยู่เจ้าหนึ่งล่าสุดเลยนะเขาคิดค้นที่จะส่งนะครับอาหารและสิ่งต่างๆเนี่ยไปไว้บนอวกาศเพื่อทำอะไรรู้ไหมลูก เพื่อที่จะปล่อยให้มันตกลงมาให้กับผู้ใช้ ตกลงมา บริษัท Start-Up นี้นะครับชื่อว่า Inversion Space ครับพวกเขามีเป้าหมายที่จะขนส่งสินค้าด้วยการยิงมันขึ้นสู่วงโคจรของโลก เก็บเอาไว้ในแคปซูลสุดพิเศษก่อนที่จะส่งกลับมาอย่างโลกเวลาที่มีคนต้องการด้วยความเร็ว 25 เท่าของเสียง นี่ไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับที่ทำให้ Inversion Space แตกต่างจากบริษัทอื่นๆเสียด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งในสินค้าที่บริษัทนี้พยายามที่จะส่งนั้นดูเหมือนว่าจะมีอวัยวะเทียมรวมอยู่ด้วย อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งคิดไปไกลครับทางทฤษฎีนะครับจะสามารถทำให้พวกเขาสามารถส่งอวัยวะเทียมของมนุษย์นั้นไปให้โรงพยาบาลให้ในการรักษาได้แทบจะในทันทีที่โรงพยาบาลดังกล่าวต้องการเลยบริษัท Inversion Space นั้นก็เกิดขึ้นจาก Justin Fischetti อดีตนักศึกษาฝึกงาน SpaceX ที่ลาออกจากวิทยาลัยมาตั้งบริษัทของตัวเองและเพื่อนของเขาที่ชื่อว่า Austin Briggs แน่นอนว่าความทะเยอทะยานของ Inversion Space จำเป็นที่จะต้องอาศัยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์หลายอย่างนะครับจึงจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง ทั้งในด้านของอวัยวะเทียมที่ใช้งานได้อย่างแพร่หลายจริงๆรวมไปถึงระบบขนส่งอวกาศที่ราคาไม่แพงแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในปัจจุบันหลายฝ่ายก็ดูจะมองว่าแนวคิดของทั้งสองนั้นมีความเป็นไปได้มากกว่าที่คิด เอาเป็นว่าใครจะส่งกะเพราหมูกะเพราไก่อย่าลืมนะครับอย่าไปสร้างขยะที่อยู่นอกโลกนะครับส่งอะไรกลับมาว่าได้แต่อย่าไปเฉพาะลำพังบนโลกนี้ก็ลำบากแล้ววันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้กับเรื่องราวดีๆแบบนี้ Upskill กันกับผมกับจัสตินลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ